สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน เห็นไหมคะ วันนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ เราเข้าสู่ฤดูฝน ตอนนี้ฝนตกเลยค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ ฝนตกเด็กๆอยากออกไปเล่นน้ำฝนนะคะ และอยากให้ตัวเปียกฝน เด็กๆอาจจะเป็นหวัดได้นะคะ นี่ครูมีอุปกรณ์ เวลาฝนตกที่เราต้องใช้ก็คือร่มนะคะ เด็กๆต้องใช้ร่มเวลาจะออกไปไหนแล้วฝนตกนะคะ แล้วก็จะยังมีเสื้อกันฝน เห็นไหมคะ เสื้อกันฝนไว้ใช้สำหรับคลุมตัวเพื่อไม่ให้ฝนเปียกนะคะ เด็กๆ เวลาฝนตก เด็กๆได้ยินไหมคะ จะมีเสียง อุ้ย ชัดเลย นั่นล่ะค่ะ เสียงฟ้าร้อง เด็กๆไม่ต้องกลัวนะคะ มันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นกับฝนตกนั่นเอง อ้าว เด็กๆคะ ฝนตกก็ยังจะมีสัตว์ต่างๆที่ชอบน้ำฝนด้วยนะคะ อย่างเช่นเจ้ากบ เจ้าปลา เจ้าสัตว์พวกนี้ชอบน้ำฝนนะคะ จะพบกันมากในฤดูฝนด้วยนะคะ เด็กๆ เด็กๆลองไปสังเกตดูนะคะว่าเวลาฝนตกเด็กๆได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมคะ แต่เด็กๆไม่ต้องกลัวนะ วันนี้นะคะครูยุ้ยก็จะมีเพลงเพราะๆสนุกๆเกี่ยวกับฝนมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆอยากฟังกันหรือยังคะ ถ้าอยากฟังแล้วคุณครูจะร้องให้เด็กๆฟังกันเลย ครูจะพาเด็กร้องเพลงฝนซากันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วครูจะร้องให้เด็กๆฟังเลยนะคะ ทำท่าด้วย ซาซาซาฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เปียกฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ย ฮัดเฉย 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 เห็นไหมคะ เพลงนี้กล่าวถึงการที่เด็กๆจะต้องหลบฝน ไม่งั้นเด็กๆจะเป็นหวัด เดี๋ยวเรามาร้องกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซาซาซาฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เปียกฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ย ฮัดเฉย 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 เห็นไหมคะ การเปียกฝนจะทำให้เด็กเป็นหวัด เพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าออกไปเล่นน้ำฝนนะคะ ด้วยความห่วงใยจากคุณครู เด็กๆดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีๆนะคะ ครูยุ้ยฝากไว้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย
Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you, I remember.